สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้อง กินข้าวปุ้นบุญบ้านกันจ้ะ ข้าวปุ้นบุญบ้านน้องปาย น้องเฮ็ดงานนำ บ้านสะพานโดมบ่ เพิ่นเอามาฝาก ขอบคุณน้องปายหลายๆ เด้อค่ะ น้องปายเฮ็ดงานนำหมวยนี่แหละค่ะพี่น้อง เทเลย อื้อหือ ฉ่ำๆ เลย แต่ว่าสิขอใส่พริกป่นเพิ่ม โอเค แล้วก็หนังไก่ทอดเจ้าของค่ะพี่น้อง กินสามเทื่อยังพันได้เบิดอยู่ค่ะ กรอบนัว หนังไก่ทอดกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ มาเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บๆ นำกันบัดนี้ น้องเอามาให้ทั้งเส้นทั้งน้ำยาขนมจีน ซิมเบิ่ง บักพริกกับเผ็ดจวดจ้าดดีค่ะพี่น้อง น้ำยากะทิ ใส่ลูกชิ้นปลา ช่วงนี้บุญบ้านหลายเนาะค่ะพี่น้อง ไล่เลี่ยกันมาเรื่อยๆ ไผเอาบุญบ้านแล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อค่ะ ม่วนซื่นโฮแซวเนาะค่ะพี่น้องช่วงนี้ รถหงรถแห่ก็เต็มเลย ยำถืกกระชาย แซ่บๆ พี่น้อง กระชาย บุญบ้าน เอิ้นหมู่มากินข้าวปุ้น ตะกี้อยู่วัดก็มีแบบว่า เสี่ยงเซียมซีบ่เขาเอิ้น จับของรางวัล รำวง หมอลำซิ่ง เดี๋ยวนี้มีรถแห่เนาะค่ะพี่น้อง แซ่บ น้องเฮ็ดงานอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวนำ เอามาให้ ถ้ามีใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่อะพี่น้อง สุดยอดเลย กินขนมจีนน้ำยานี่ มัก กินกับผักอีตู่ กะหล่ำซอย ถั่วฝักยาวซอย แซ่บคัก ข้าวปุ้นบุญบ้าน บ้านสะพานโดมค่ะพี่น้อง อยู่พิบูล อำเภอพิบูลมังสาหาร อีกก่อนจักหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง แซ่บ แซ่บจริง แซ่บเวอร์ แฮ่งหิวๆ มากินเนาะพี่น้อง กินหยังก็แซ่บ แต่ว่าถ้าบ่หิวเฮาก็บ่กินเนาะค่ะพี่น้อง จักสิกินเฮ็ดหยังเนาะ บางคนว่ากินเหมือนหิวมาก แม่นค่ะ หิวอีหลี บ่หิวก็บ่กินเนาะพี่น้อง จักสิกินเฮ็ดหยัง แต่ว่าถ้าหิวๆ มานี่กิน แซ่บ อร่อย บุญข้าวปุ้นบุญบ้าน แถวบ้านหมวยเขาก็เฮ็ดขนมจีนกันเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้น้องเฮ็ดงานอยู่ฮ้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่นเอามาฝากหมวยเนาะค่ะ น้องปายเพิ่นเอามาฝาก จริงๆ กะมีน้องหลายคนเฮ็ดงานอยู่ฮ้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ เดี๋ยวมื้อหน้าจะลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำกัน น้องกะน่าฮักเบิดทุกคนเลย เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน นี่แหละค่ะพี่น้อง คนเฮามันกะบ่ต้องการหยังหลาย แค่ต้องการกัลยาณมิตรที่ดี แล้วกะเขาเอิ้นว่าหยัง ความจริงใจต่อกัน ส่ำนี่กะถือว่าเกิดมาก็คุ้มค่าแล้วค่ะพี่น้อง เอ้า คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าหมวยกินสดล้วนหรือว่ากินมูมมาม กินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ